Deep in the shadows, I know it's hard to put one foot in front of the other. Ah,
ครับก็ขอสวัสดีเพื่อนๆนะ ครับมิตรรักนักสะสมนะครับมา
far is the echo?
พบกันอีกเช่นเคยนะครับกับ
Where do we start?
ช่องคนหลักสี่
You can learn to discover a million stars.
channel นะครับ สำหรับ คลิปนี้นะครับไม่มี
Here in the shadows,
บทเพลงมาฝากนะครับ
I know you're scared.
แต่ก็ มีเหรียญมาฝากด้วยกันนะครับ
Take my hand together,
สำหรับเหรียญปีพศนี้นะครับเรามาดูครับว่า
we'll make a stand.
เป็นเหรียญปีพศที่
To
หลายคนอาจจะ
find a way,
อยากจะมีนะครับ
dare to fall
ก็ทางช่องนะครับคนหลักสี่ครับได้เหรียญนี้มานะครับ
No more hate.
ก็ถือว่า ค่อนข้างหายากนะครับ เราไปดูครับว่า
Just admit that you're just
เป็นเหรียญปีพศไหนนะครับนี่ก็เป็นด้านหน้าของเหรียญนะครับจะเป็นรูปพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชปิณพักตร์ทางเบื้องขวาทรงเครื่องบรมขัตติยราชภูษิตาภรณ์ทรงฉลองพระองค์ขลุ่ยครับภายในวงขอบเหรียญด้านซ้ายมีข้อความว่า
We can build a
ภูมิพลอดุลยเดชนะครับและด้านขวามีข้อความว่ารัชกาลที่เก้านะครับ
find a way,
ก็จะเป็น
we can
พระเศียรเล็กนะครับ
live.
นี่ในส่วนของด้านหน้านะครับมาดูในส่วนของด้านหลังของเหรียญครับ
Let's come
ในส่วนของด้านหลังของเหรียญนะครับ
spirit for the cause. We should be equal, should be living free.
ก็จะ เป็นนะครับ พระเจดีย์นะครับ
All together, one and only, let's build a dream.
วัดพระธาตุดอยสุเทพนะครับ นี่คือในส่วนของด้านหลังของเหรียญ ด้านบนมีข้อความว่าประเทศไทยและก็มีปีพุทธศักราชที่ผลิตคือปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบสี่นะครับ ชนิดห้าสิบสตางค์นะครับ ซึ่งเหรียญปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบสี่นี้นะครับ ติดอันดับที่ ที่เก้านะครับติดอันดับที่เก้ามีจำนวนการผลิตอยู่ที่ สี่ล้านหกแสนหกหมื่นสามร้อยแปดสิบ เหรียญนะครับ มีราคาที่ซื้อขายกันณปัจจุบันครับอยู่ที่ หนึ่งร้อยถึงสามร้อยบาทนะครับสำหรับเหรียญ
No more hate.
ห้าสิบสตางค์ปีพศสองพันห้าร้อย
That
สามสิบสี่นะครับ เป็นเหรียญที่ ติดอันดับที่เก้านะครับ
fears and pride.
ของเหรียญหายาก ที่มีการซื้อขายกัน
Don't you
นะครับในปัจจุบันนะครับ
We can build a better place.
ถือว่าค่อนข้างหายากจริงๆครับ ผลิตแค่สี่ล้าน สี่ล้านกว่าเหรียญ ต้องเป็นเหรียญ ยู เอ็น ซี นะครับก็คือเหรียญที่ไม่ผ่านการใช้งานนั่นเองนะครับมีราคาสูงถึงเหรียญละสามร้อยบาทนะครับสำหรับเหรียญปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบสี่ชนิดห้าสิบสตางค์นะครับ ติดหนึ่งในสิบ ของเหรียญหายากนะครับ
Rise from the ashes, from the anger, from the war.
สำหรับ ข้อมูลนะครับของเหรียญ ที่ทางช่องคนหลักสีได้มานะครับ
Let's come together, lift your spirit for the cause.
ก็มีมาฝากนะครับสั้นๆประมาณนี้นะครับ ก่อนอื่นก็ขอ
We should be equal, should be living free.
กำลังใจด้วย การกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ
All together, one and all.
เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องนะครับได้
All together, one and all.
หาทำคลิปวิดีโอนะครับ
All together, one and all.
ดีๆมาฝากนะครับ
Let's live
และจะมีสาระนะครับในเรื่อง
a better
ของเหรียญกษาปณ์ไทยนะครับ สามารถที่จะเข้ามาติดต่อสอบถามได้เลยนะครับ เกี่ยวกับเหรียญกษาปณ์ไทยนะครับ ว่าข้อมูลของ เหรียญแต่ละปีพศนะครับเป็นยังไงบ้างนะครับสำหรับคลิปนี้ครับทางช่องก็ขอ จบการรีวิวเหรียญปีพศ สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ ไว้เพียงแค่นี้นะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ